ดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏในเอกสารเล่มสีเขียวในวาระ 4.2 จึงนำเสนอต่อที่ประชุมเพื่อโปรดพิจารณาให้ความเห็นชอบครับ
เพื่อนำเสนอต่อ การประชุมวุฒิสภาต่อไปนะครับ ครับที่ประชุมชอบตามนี้ครับ ต่อ
ครับ ซึ่งทั้งสองวันดังกล่าว ดังได้แจ้งให้ต่อที่ประชุมทราบแล้ว ก็ขออนุญาตกราบเรียนต่อ
สังเกตว่าทำไมขาดไปไม่ทำไปหนึ่งวันนะฮะ แล้วก็ประการที่สองก็คิดว่า แต่ละวันเนี่ยนะครับก็คงจะไม่พิจารณายาวนานไปถึงกระทู้ถามนะครับ กระทู้ถามคงเริ่มมานะฮะ หลังจากที่คณะ รัฐมนตรีได้ถวายสัตย์ปฏิญาณที่จะซักถามเยอะขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะ ครั้งสองครั้งเนี้ยอาจจะมีจำ
เช้านี้ เขาก็จะมาให้ แต่เดิมเนี่ยที่เขาแจ้งกับเจ้าหน้าที่เราว่าเขาไม่
การที่เชิญ ผู้แทนหน่วยงานมาเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าไปว่าเขาฝ่ายเดียวนะครับ ก็มีข้อเสนอแนะอะไร
รัฐมนตรีในคราวที่แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยได้แจกเอกสาร ให้ที่ประชุมวางไว้ ในที่นั่งแต่ละท่าน แต่ขออนุญาตกราบเรียนเพื่อประกอบการพิจารณาเผื่อทราบ แล้วก็ทราบว่า เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ คณะรัฐมนตรีเนี่ยในวันที่ 10 กรกฎาคม 2562 ก็ก่อนเข้ารับหน้าที่รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับ ซึ่งก็ได้เข้าถวายสัตย์ในวันที่ 16 หลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณไปแล้ว 9 วัน อันนี้ไทม์ไลน์ของปี 62 ส่วนปีนี้จะเป็นประการใดนั้นก็เป็นอีกเรื่อง และก็แถลงนโยบายวันที่ 25 กรกฎาคม 62 รวมแล้วก็หลังจากนั้นประมาณเดือนเศษครับ ครับ ก็เป็นการถวายเป็นการแถลงนโยบายครับ
แล้วนะคนละแบบกันนะครับ
ขออนุญาตนิดเดียว
ท่านการลงครับ
คือผมเห็นว่าเป็นประโยชน์ แต่ว่าที่ท่านบอกว่าแจกแล้วเนี่ยตาผมไม่ดีมองไม่เห็น ไม่มี
ไม่มีฮะนี่
เจ้าหน้าที่มีแจกไหมเนี่ยผม
62
ทาง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้แถลงแล้วว่า จะเข้าไปรับหนังสือ และนำหนังสือไปที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อโปรดเกล้าไปยังพรรคเพื่อไทยในเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตรวจความเรียบร้อยที่พรรคเพื่อไทย ครับก็คือว่าโปรดเกล้าลงมาแล้วอยู่ในกระบวนการที่สำนักเลขาสภาผู้แทนกับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านแต่ก็มีกระบวนการที่นั่น ไม่ได้หมายความว่าโปรดเกล้าแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ เมื่อคืนนี้ผมก็งงวันนี้คงไม่ได้นะครับ
กลับเรียนท่านประธานคือผมไม่ได้พูดคือ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้แถลงผมก็อ่านตามข่าวที่มีการแถลง
นะครับคือต้องทำนะฮะพูดง่ายๆสำนักเลขาธิการ ว่าไง ครับคงไม่มีประเด็นนี้นะฮะเราคงไม่ต้องไปพิจารณาเพราะเราไม่ได้มีหน้าที่ทำนะฮะสำนักเลขา ครับคราวนี้คุยเบาๆเรื่อง มีเรื่องอื่นอีกไหมครับจะได้ถามคุณหมอ <laughs> เพื่อรักษาตัวพวกเรานะครับ มีประเด็นอื่นไหมครับท่านเลขา
คงต้องขอขอบคุณท่านรองสุรชัย นะครับท่านสุรชัยลิ้มบุญเลิศชัยที่ท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญจนกระทั่งผลักดันให้มีการ จัดหาเครื่องกระตุกหัวใจหรือ AED ให้ครบถ้วนในจุดที่สำคัญ แล้วก็ได้มีการฝึกฝนกันเป็นอย่างดี
คือเจ้าหน้าที่สำนักนายก
ตลอดจนการประสานกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพของวชิรพยาบาลให้เรียบร้อยที่การสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ได้แจ้งให้ท่านทราบตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่ได้เกี่ยว แจ้งมาแล้ว
ท่านก็ตกใจนะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านก็จะต้องไปรีบสั่งการไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทำนองเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วเกิดคนไข้เนี่ยเป็นอะไรไปก็น่าเสียดายหรือในกรณีที่เกิดอัคคีภัยอย่างที่เราเคยได้ทราบในโรงแรมหลายแห่งที่โคราชเป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะน่าเสียคนก็คิดว่าต้องเป็นเรื่องทางการแพทย์ผมก็เลยรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งไป ก็ไปถึงก็มี คุณหมอโอชินกับคุณหมอทศพรเสรีรัตน์อยู่แล้วสสท่านนี้ก็นอนหัวใจนั้นกลับมาเต้นประมาณ70ครั้งเราก็เลยไม่ได้ทำการกระตุกหัวใจซ้ำครั้งที่2นะครับแต่ก็ทำการให้ออกซิเจนต่อไปโดยมี Ambu bag นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอาเตียงเอาเข็นอะไรเข้ามา แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปได้นั้นตอนที่ออกจากห้องประชุมสุริยันไปเนี่ยต้องถือว่าการทำงานของสมองและหัวใจเนี่ยกลับมาเรียบร้อยแล้วครับก็ขออนุญาต เล่าสู่กันฟังครับ
ครับคุณหมอท่านทักษิณนะฮะ สี่อย่างหรือไงเนี่ยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยรู้สึกจะสามอย่าง หนึ่งก็คือความดันโลหิตสูงนะครับ สองก็คือ
อย่างท่านประธานอยู่ในกลุ่มแรกก็คือดูแข็งแรงดีเดินไปทำงานได้สมองการสั่งการดีแต่มีโรคประจำตัวโรคประจำตัวที่สำคัญที่อาจ sudden death ได้นะครับ AED จะมีประโยชน์อย่างมากในกรณีที่หัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างร้ายแรงจนกระทั่งถึงหยุดเต้น เพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องกระแสไฟฟ้าขอโทษ 90% เนี่ยอายุเกิน 60 นะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อายุเกิน 60 ถึงแม้ท่านไม่มีโรคประจำตัวท่านโปรดทราบนะครับ เส้นเลือดนะครับ ว่าตั้งแต่ต้นปีมาโรงพยาบาลลำปางเนี่ยติดเชื้อไปเป็นหลักหมื่น แล้วก็ เสียชีวิตไป 27 คนเนี่ยใน 27 คนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุเกิน 60 เกือบทั้งหมด แล้วก็ล้วนแต่
สุรชัยนะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณหมอเฉลิมชัยนะครับสำหรับ ข้อมูลแล้วก็การเข้าช่วยเหลือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ผมขออนุญาตเรียนเสริมมา standby อยู่ที่ ทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภานะครับ มีอะไรต้องวิ่งไปตาม แพทย์ที่ ห้องแพทย์ซึ่งก็ที่ตั้งค่อนข้าง <coughs> มีปัญหานะครับลึกลับซับซ้อน
หมอที่เก่งที่พร้อมดูแลตลอดเวลา แต่1669เนี่ยมันจะมีจุดที่กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในเวลาที่เราโทรไปเนี่ย รถ พยาบาลเขาก็จะมาได้เร็วที่สุด อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราไม่มีรถ พยาบาล อยู่ที่สภา อันนี้
ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับขณะนี้เรายังไม่มี AED ประจำอาคารรัฐสภาทุกชั้นนะครับทุกชั้น ตรงนี้ก็ต้องฝากท่านประธานแล้วก็ท่านเลขาว่าพยายามเราเคยมีเหตุการณ์ผู้โดยสารเสียชีวิตที่ ขนส่งหมอชิด เพราะเอาเครื่อง AED มาช่วยกระตุกหัวใจไฟฟ้า ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าแน่นอนนอกเหนือจากไม่มี ทีมกู้ชีพฉุกเฉินประจำที่สภานะครับในวันที่ไม่มีการประชุมแล้วนะครับ วันอื่นๆนอก